สวยแล้วยังมีประโยชน์ด้วย ปอเทือง ปุ๋ยพืชสดบานสะพรั่งเหลืองอร่ามเต็มท้องนาข้าวพื้นเมืองอัลฮัมดุลิลละห์กว่า 10 ไร่ เรียกแขกเชยชมเช็คอินพักผ่อนหย่อนใจ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเตรียมดันทุ่งนาข้าวเป็นแลนด์มาร์คบ้านนา ปอเทืองบานสะพรั่งเหลืองอร่ามเต็มท้องนาสองฝั่งข้างทาง ในบ้านสะพานเคียนหมู่ที่ 2 ตำบลควนโดน อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล ที่ชาวนาในพื้นที่ปลูกขึ้นเพื่อเป็นปุ๋ยพืชสดบำรุงดิน ตามโครงการส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการไถกลบตอซังข้าว แล้วส่งเสริมการปลูกปุ๋ยพืชสดปอเทืองให้เหลืองอร่ามเต็มท้องนาบนพื้นที่ 10 ไร่ โดยในวันนี้ความสวยงามของต้นปอเทือง นอกจากจะเป็นการบำรุงดินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้ว ยังเป็นการลดรายจ่ายให้เกษตรกรอีกด้วย และที่สำคัญความสวยงามของต้นปอเทืองยังบานสะพรั่งในห้วง 3 เดือนนี้ทำให้สถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวใกล้ไกลหมู่บ้าน มาเที่ยวชมพักผ่อนหย่อนใจ และส่งเสริมการท่องเที่ยวในหมู่บ้านไปในตัวด้วย ช่างภาพนักท่องเที่ยวรายหนึ่งในอำเภอข้างเคียงบอกว่า ความสวยงามของดอกไม้ชนิดนี้ที่ตัดกับสีของท้องฟ้ากว้างทำให้ตนพร้อมนางแบบ อยากจะมาถ่ายภาพเก็บไว้โพสต์แชร์ในโลกโซเชียล ว่าสถานที่แห่งนี้เหมาะกับการท่องเที่ยวและมาเช็คอิน สำหรับคนที่หลงใหลธรรมชาติของดอกไม้ โดยเฉพาะแสงยามเช้าและยามเย็นทำให้การถ่ายรูปออกมาสวยงามมาก
มาจากทุ่งนุ้ยครับเห็นตรงนี้มันเป็นปอเทืองแล้วก็แสงสวยช่วงเย็นนะครับเพราะว่าปกติก็คือมันขับรถเล่นอยู่โซนนี้บ่อยๆครับผม
อืมสำหรับช่างภาพนี่เป็นยังไงบ้างกับการถ่ายปอเทืองดอกไม้อะไรอย่างนี้
ปอเทืองถ้าเกิดว่าส่วนผมส่วนตัวจะถนัด portrait
อืม
จะถนัด portrait มากกว่าหมายว่าชวนผู้หญิงสวยๆถ่ายจะถนัดแบบนั้นมากกว่าเหมือนว่าเล่นกับแสงตอนเย็นก็คือมันจะได้
กับ
feel แบบ ย้อนแสงสวยฟุ้งๆครับ
อืมค่ะปกตินี่ก็ตระเวนไปตามที่ต่าง
อ่าไม่เท่าไหร่ครับ <laughs> เวลาว่างฮะตอนนี้ก็คือเลิกงานแล้วก็มาเมื่อกี้ฮะ
ๆอ่า อ๋อค่ะ
ด้านนางวรรณภาคงเฟส เกษตรอำเภอควนโดนบอกว่าทางเกษตรอำเภอควนโดนร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสตูล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลควนโดน และองค์การบริหารส่วนตำบลควนโดน ได้ส่งเสริมการปลูกปอเทืองในกลุ่มเกษตรกรชาวนา เป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ปอเทืองนี้เป็นที่ยอมรับกันนะคะว่าจะมีดอกที่สวยงามนะคะซึ่ง ไม่ว่าจะปลูกที่ไหนนะคะ คนทั่วไปเนี่ยก็จะเข้ามา เยี่ยมชมแล้วก็ถ่ายรูปซึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็คนในพื้นที่เนี่ยก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยนอกจากที่ มีความสุขกายสบายใจแล้วนะคะก็ยังมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ ต่อไปเนี่ยเราก็มีแผนที่จะขยายพื้นที่ในการส่งเสริมการปลูกปอเทืองให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ จากพื้นที่ตรงบริเวณนี้ซึ่งมีพื้นที่ไม่กี่ไร่นะคะ ต่อไปเราก็จะขยายพื้นที่การทำนา แล้วก็จะเพิ่มพื้นที่ในการปลูกปอเทืองมากขึ้นค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจส่องใต้นิวส์ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวส์รายงาน